ครัวแม่สิงโตสวัสดีค่ะ มาเริ่มตำพริกแกงกันเลยจ้ะ ตะไคร้ซอย ห่าข่าหั่นเป็นชิ้น พริกแดงจินดา หอมแดง กระเทียม รากผักชี ใส่เกลือป่นลงไปเล็กน้อย หรือจะใช้เป็นเกลือแกงก็ได้จ้า จากนั้นก็ตำ ตำแค่พอหยาบๆพอนะคะ ไม่ต้องละเอียด มาเตรียมเนื้อไก่กันจ้ะ ไก่เราใช้เป็นปีกไก่หั่นเป็นท่อน เป็นชิ้นเล็กๆพอดีคำนะจ๊ะ ต้นหอมหรือใครชอบใบมะกรูดก็สามารถเตรียมได้จ้า ตักพริกแกงที่เราตำไว้ใส่หม้อเลยจ้า เราใช้เป็นหม้อทำกับข้าวปกตินะคะ ดัดแปลงจากการใช้หม้อแบบอีสาน ซึ่งเราเอาไปนึ่งข้าวจ้า เราเลยเอาหม้อธรรมดามาใช้แทนค่ะ ใส่เนื้อไก่ลงไป คนคลุกเคล้าให้เข้ากัน ไม่ต้องใส่น้ำนะคะ ปรุงรสเลย ผงชูรส น้ำปลาร้าหนึ่งทัพพีเลยจ้า ไม่ต้องใส่เกลือหรือน้ำปลาเพิ่มนะจ๊ะ เพราะส่วนหนึ่งเราใส่ไปตอนตำพริกแกงไปแล้ว ชิมรสชาติดู เค็มหอมปลาร้า เผ็ดเป็นอันว่าใช้ได้จ้า หน้าตาก็จะประมาณนี้เลยจ้ะ เอาขึ้นตั้งไฟเลยจ้า ใช้ไฟอ่อนๆ กะละมังหนึ่งใบ เลือกใบที่พอดีจะวางบนหม้อได้นะจ๊ะ ใส่น้ำลงไป แล้วก็ต้มไปประมาณ ยี่สิบ นาที จะเห็นได้ว่าน้ำในกะละมังลดลงนะจ๊ะ เพราะว่าน้ำหยดลงไปอยู่ในหม้อ ทำให้ในหม้อมีน้ำคลุกคลิกแบบนี้เลยจ้า คนสักเล็กน้อย คนไปคนมา จากนั้นก็วางกะละมังลงไป แล้วก็เติมน้ำลงไปด้วยจ้า ต้มต่อไปอีก ยี่สิบ นาที คนดูว่าไก่เราได้ที่แล้วนุ่มแล้ว น้ำลดลงแล้วก็ใส่ต้นหอมลงไปจ้า คนให้เข้ากัน นำกะละมังลงมาวางไว้เหมือนเดิม แล้วก็ต้มต่อไปอีกประมาณ สองถึงสาม นาทีจ้า เพื่อให้ต้นหอมมันสุก น่ากินไหมคะ ไก่ใต้น้ำ